ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้รถปี 99 ครับ Toyota Altis 1.8 ครับ SEG คันนี้เป็น Altis ครับ Altis ตัวแรกนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉม นี่ครับ 1.8 Sedan ปี 99 สภาพโดยรวมและพร้อมใช้งานได้เลย เอกสารครบ รถไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่องสดๆ สีสันสวยงามเงางามตามนี้เลยครับ พร้อมใช้ครับขับทางไกลได้สบายๆ อืดทนแน่นอนครับรุ่นนี้ สภาพดีราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง 49,000 บาทนะครับ สภาพดีพร้อมใช้ได้เลย เป็นรถบ้านไม่ใช่แท็กซี่ นี่ครับเป็น Altis ตัวแรกครับ เครื่อง 1.8 แรงๆเลย เหยียบดีวิ่งฉิว สวยๆเดิมๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย สนใจไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสะอาดครับ เบาะหุ้มหนังไว้นะครับ หุ้มไว้ครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า แผงสวิตช์เป็นลายไม้ ห้องโดยสารสะอาด พวงมาลัยสี่ก้าน มีแอร์แบ็ก สวยๆคุ้มๆครับ ด้านหลังเบาะผ้าเดิม สภาพดี สวยไม่ขาด 49,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ